ครับ สวัสดีครับ ชื่อเบนนะครับ ทำธุรกิจขายเสื้อผ้าออนไลน์อยู่ที่ประตูน้ำครับ ก็ ผมใช้ iPhone ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Apple มา ก็หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็น MacBook iPad iPhone แล้วก็ AirPods ก็คือผม คิดว่า เวลาที่เราต้องการจะ service หรืออะไรหลาย ๆ อย่าง ราคามันค่อนข้างที่จะสูง ผมเลยรู้สึกว่าเราควรจะหาร้านซ่อมข้างนอก ดู ว่ามันจะสามารถ ซ่อมจะสามารถทำได้ เทียบเท่ากับศูนย์หรือเปล่า แล้วผมก็เจออยู่ร้านหนึ่งชื่อร้าน MacDrive ครับ ก็แรก ๆ ก็ไม่ได้มั่นใจเท่าไหร่ แต่ว่าพอได้ลองเอามาทำปุ๊บ ก็รู้ว่าเออเขาสามารถ ทำได้ในความพึงพอใจของผม ผมก็เลยรู้สึกว่าโอเค แล้วเรื่องราคา ก็ไม่ได้เทียบเท่ากับ ที่ศูนย์เท่าไหร่ทำให้ รู้สึกว่าพอใจ ส่วนวัสดุหรือว่า อะไหล่ที่เขาใช้เนี่ยก็คือจะเป็นของแท้ทั้งหมด ก็เลยรู้สึกว่าเราสบายใจตรงนี้ได้